F-16V รุ่นปี 2026 ถือเป็นการพัฒนาขั้นสูงของเครื่องบินขับไล่ตระกูล F-16 ที่มีชื่อเสียงยาวนานโดยรุ่นนี้ได้รับการยกระดับในทุกมิติทั้งทางด้านเทคโนโลยี การรบอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อยุทธวิธีการรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ F-16V หรือที่รู้จักในชื่อไวเปอร์นี้ได้รับการออกแบบให้สามารถต่อสู้ในสนามรบที่มีความซับซ้อนและมีภัยคุกคามหลายรูปแบบทั้งจากเครื่องบินรบไร้คนขับระบบป้องกันภัยทางอากาศและอาวุธอัจฉริยะที่มีความแม่นยำสูง จุดเด่นของ F-16V ปี 2026 อยู่ที่การติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่น AN APG 83 ที่สามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในระยะไกล และยังสามารถทนทานต่อการรบกวนคลื่นความถี่จากศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบลิงก์ 16 ที่ช่วยให้สามารถประสานงานกับเครื่องบินรบอื่น โดรนและฐานบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ การออกแบบห้องนักบินได้รับการปรับปรุงด้วยจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดในรูปแบบที่นักบินสามารถเข้าถึงได้ง่ายและรวดเร็ว F-16V ปี 2026 ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire รุ่นใหม่ที่มีการตอบสนองรวดเร็วแม่นยำ ทำให้สามารถบินในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนสูงได้อย่างปลอดภัย ระบบควบคุมเครื่องยนต์ General Electric F110 GE132 ที่ผ่านการปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้แรงขับมากกว่า 29,000 ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้เกินแมท 2 และสามารถปฏิบัติภารกิจได้ไกลถึง 4,200 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงแบบคอนฟอร์มอลเพิ่มระยะการบินโดยไม่ลดทอนสมรรถนะการบิน ในด้านอาวุธ F-16V ปี 2026 สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น AIM 120 AMRAAM และ AIM 9X รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง AGM 158 JASSM ระเบิดนำวิถีแบบ JDAM และ Small Diameter Bomb ซึ่งทั้งหมดถูกควบคุมผ่านระบบภายในที่สามารถล็อกเป้าหมายและคำนวณวิถีแบบอัตโนมัติทำให้การโจมตีมีความแม่นยำสูงลดการเกิดความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งท่ออดลำแสงเลเซอร์สำหรับการชี้เป้าร่วมกับหน่วยภาคพื้นได้อีกด้วย ระบบป้องกันของ F-16V รุ่นใหม่นี้มีทั้งระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้า ระบบปล่อยแฟลร์และชาฟอร์อัตโนมัติ และระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการ ซึ่งช่วยให้สามารถหลบหลีกขีปนาวุธนำวิถีและการตรวจจับจากศัตรูได้ดีขึ้น มีระบบ AI วิเคราะห์ภัยคุกคามและเสนอแนะวิธีรับมือทันทีผ่านระบบแสดงผลในหมวกนักบิน เสริมความมั่นใจในการรบทุกสถานการณ์ โครงสร้างภายนอกของ F-16V ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของ F-16 ไว้โดยมีการปรับปรุงผิวตัวถังให้สามารถลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้มากขึ้น ปีกและหางได้รับการเสริมความแข็งแรง ทำให้รองรับอาวุธได้มากขึ้นโดยไม่ลดทอนความคล่องตัว ซึ่งเป็นจุดแข็งของเครื่องบินรุ่นนี้มาโดยตลอด น้ำหนักเบาแต่ทรงพลังบินขึ้นและลงได้ในระยะสั้นเหมาะกับการใช้งานในสนามรบที่มีพื้นที่จำกัด ความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอื่นของ F-16V รุ่นนี้ได้รับการเน้นย้ำเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับเครื่องบินรบไร้คนขับ ระบบจรวดภาคพื้น หรือแม้แต่ยานเกราะสนับสนุนภาคพื้นดิน ด้วยความสามารถในการส่งและรับข้อมูลเป้าหมายผ่านระบบ Data Link ขั้นสูง F-16V จึงสามารถเป็นทั้งผู้นำฝูงบินและสนับสนุนแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดแข็งอีกอย่างของ F-16V คือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบยุคที่ 5 แต่ยังคงไว้ซึ่งขีดความสามารถที่ใกล้เคียงและครอบคลุมทุกภารกิจ ทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้และอัปเกรด F-16 เป็นรุ่น V แทนการซื้อเครื่องใหม่ที่มีราคาสูง เหมาะสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการสมดุลระหว่างสมรรถนะและงบประมาณ F-16V ปี 2026 จึงเป็นเครื่องบินรบที่ยังคงอยู่ในแนวหน้า ทั้งในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่าขององค์การใช้งานด้วยความสามารถในการปรับตัวสูง อัปเกรดได้ง่าย และความเชื่อถือได้ในภาคสนาม จึงไม่แปลกที่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมทั่วโลกในฐานะหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่ดีที่สุด หากคุณสนใจติดตามรีวิวเจาะลึกสเปคจริงสมรรถนะการใช้งานและเทคโนโลยีการบินของเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่างละเอียด อย่าลืมกดติดตามช่อง Autovibe Diary Review ช่องของเรานำเสนอเนื้อหาด้านการบิน เทคโนโลยีการทหารและยานยนต์สมรรถนะสูงที่อัปเดตและวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา เปิดการแจ้งเตือนกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจาก Autovibe Diary Review